สบายดีทุกท่านยินดีตอนหับเข้าสวซุ้มต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวก่อนหน้านี้ท่านได้หับฝังฮีดสิบซองทังสิบซองฮีดไปแล้วเมื่อนี้พวกเฮาจะมานำเสนอของ 14, สิบซีสุทานฝังวามีย่งยางแดราหละเอียดจะเป็นแนวเดอร์นั้นเสิริทท่านหับฝังพร้อมกันเลย คำว่าของมีความหมายว่าแบบแบบอย่างทิศทางของบูหารของโลกของธรรมโดยคนลาวทั่วไปสมัยบูหารได้ปฏิบัติต่อครอบครัวสาวบานและศาสนาซึ่งมันเคียงคู่กับฮีตสิบซองดังนั้นเฮาจึงหมักเวาวาฮีตสิบซองของสิบสีประเพณีลาว ของ14มีมิตรดังนี้ 1. เมื่อพืชโพดเข้ากามากไม้เป็นห่วงเป็นมากอย่าฟ้าวกนิ่นกหถ้าเอาไปทานแกผู้มีสิ้นซะกอนแล้วตนจึงกินภายลุน้น 2. องอยาลบหลายตาสังอย่าจ่ายเงินแดงแปลงเงินคว้าง และกาวคำญาบซากาแข่งต่อกันและกันเป็นอันคาดสามให้ผ่ากันเห็นหัวตายอมวัดออมเหอนและออมบ้านและปลุกหอบูษาไว้เทวดาไว้ซีแจเหอนเพื่อทาศักกละบูษารี ก่อนจะขึ้นเหือนให้เอาน้ำรางตีนถังซ่องก่อนจึงขึ้น 5. ้หอดวันสิ้น7สิ้น8สิ้น14สิ้น15คำให้ส้มหมากอนเศร้าแม่ขี่ไฟขั้นใดเหือนประตูเหือนแหงตนอยู่อาศัสทุกวัน 6. เมื่อจะเข้าบนนอนทุกครั้ง เธอเอานำล้างปีนซ่ามีก่จน 7. ฮอดหวันสิน้นเฮอเอาดอกไม้ทูบเทียนส้มมาซ่ามีพ่อแม่และเท่าแกลุงตาเทิงหวันอุป,ปสุดเฮอแตงขั้นดอกไม้ไปเขนีนเฮอเกรพระซ่งองค์ขเจ้าแปดเทิงวันสิ้นดับสิน้นเพ่งเธอนิมมุนพระซ่งองค์ขระเจ้ามาสูม้มุงขุนเฮือน เกาเมื่อมีพะพิขุส้งมาบินทบาตอย่าให้เพิ่นคอยท่าเซบา้าตอยาให้มือศูนบา้าตและแตะต้งเนื้อไก่เพิ่นย่ำเซบ้าตบ่ให้ทื่เกิบทึ่มวกกังขันหุ่มบ่ให้เอาแผ่ปุกหัวบ่อุูมลูให้นุ่งเครื่องเป็นระเบียบสิบเมื่อพะพิขุส้งออก จากกรรมแล้วถ้าเอาขั้นดอกไม้ทูบเถียนและเครื่องอัฐะบริขารเครื่องพระส่งไปถวายสิเอเมื่อพภิกขุส่งยางกายให้านางลงและยอมมือไหว้แล้วจึงเจรจากาวท่ามตามส้งขวนสิบสงยาเยียบ เงาเจ้าพภิขุสัมมาเนนสิบสามยาเอาอาหารเงินที่ตนกินแล้วไปทานแก้พะส่งเป็นอันคาดพร้อมเดียวกันโกโบกควรเอาให้พวกกิน 14. สิบสี่ใสและหญิงยาเซพส้มกลรมะคุณในวันสิน้นมือเข้าพันซ่าและวันมะหาส่งการขึ้นปีเมอ ทานไปนั้นท่านได้ฟังองสิบซีซึ่งคนเราทั่วไปในะสมัยบูรารได้ปฏิบัติทานคิดว่าคนในะสมัยปัจจุบันอย่างปฏิบัติตามองสิบ4ีครบทังสิบีข้อหรือบอ่ข้อให้ทานประกอบคำคิดคำเห็นซวยกันได้เด้อข้อขอบใจกข้อมูลแจ้งก,กระทรวงทะลงขาววัฒนธรรมและทองเที่ยว ในะคลิปต่อๆไปพวกเราจะมานำสนเสนอข้อมูลดีๆสู่ท่านฝั่งอีกวังว่าท่านจะติดตามหับฟังนำกันเนาะขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื้าซ้ำต่อเด้อท่านจึงจะได้หับความหู้และข้อมูลดีๆจากพวกเราเป็นประจำแล้วพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี